สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยกันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับการจัดงานสุดยอดการเรียนภาษาและคิดวิเคราะห์ค่ะ ซึ่งมาจากนโยบายของนายจตุรนต์ฉายแสงนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ที่อยากให้มีการปฏิรูปการเรียนการสอนนะคะ โดยเน้นทางด้านภาษาเป็นหลักค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีการจัดบูธทั้งงานเสวนางานสัมมนาทางภาษาต่างๆ มากมายค่ะ และยังมีแบบทดสอบวัดผลเพื่อให้นักเรียนได้วัดทักษะทางด้านภาษากันด้วยนะคะ งานนี้ค่ะได้จัดขึ้นที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ โดยมีการจัดบูธให้ชมงานทางด้านภาษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษและภาษาจีนค่ะ จะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้นไปติดตามกันได้กับ ETV Max Report เลยค่ะ
สิ่งที่สำคัญมากคือ การพัฒนากำลังคน การพัฒนากำลังคนนี้เป็นหน้าที่ที่สำคัญโดยตรงของฝ่ายจัดการศึกษา ถ้าเราจะพัฒนาประเทศได้ จะพัฒนากำลังคนได้ ต้องปฏิรูปการศึกษา ต้องมาร่วมกัน ทำให้เห็นว่าการศึกษาเป็น วาระแห่งชาติ
Minister of Education, His Excellency
การจัด งาน ทั้งนิทรรศการสัมมนาหรือเสวนา ในรูปแบบนี้เนี่ย ก็หวังผลที่จะให้ ผู้มาชมงานได้ชมได้เรียนรู้ได้แลกเปลี่ยนจริงๆ แล้วก็ดูแล้วหลาย บูธนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผ่านไปก็น่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะได้ผลอย่างนั้นก็คือ ไม่ใช่แค่คน มองเห็นและเดินผ่านๆกันไปนะครับ แต่ว่ามีผู้ที่สนใจมานั่งคุยนั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจริงๆ รวมทั้งเดี๋ยวก็จะมี วงเสวนาที่มีผู้รู้ ผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนความเห็นด้วย
ป้าสระอาตัวใหญ่ในกระเป๋า
เพราะในวันนี้ก็เท่ากับว่าครูกำลังมาเรียนรู้ศึกษานิเทศกำลังมาเรียนรู้เพื่อจะไปคุยกับครู ว่ามีการเรียนการสอนที่ ดีๆอยู่จำนวนมากนะครับจากนี้ไปก็ต้องมาคิดว่าในการผลิตและพัฒนาครู จะทำยังไงให้เกิดการให้ครูสามารถที่จะ จัดการเรียนการสอนจัดการศึกษา ได้ สอดคล้องกับโจทย์ใหม่ๆ กระทรวงศึกษา ได้หารือกันได้นำเสนอต่อพระท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีเห็นชอบ ให้ถือว่าการศึกษาเป็นวาระแห่งชาติ นอกจากนั้นก็ยังได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษามาคิดในเรื่องการปฏิรูปการเรียนรู้ปฏิรูปการศึกษาอย่างจริงจัง การศึกษาเป็นวาระแห่งชาตินั้นมีความหมายในสองความหมาย ความหมายหนึ่งคือ ถ้าจะพัฒนาประเทศพัฒนาชาติ การศึกษาจะมีส่วนสำคัญอย่างมาก อีกความหมายหนึ่งก็คือ ในการที่จะพัฒนาการศึกษาปฏิรูปการศึกษานี้ คนทั้งชาติต้องร่วมมือกัน ต้องช่วยกัน จากแนวความคิดอย่างนี้นำมาสู่การปฏิรูปการศึกษา ในการปฏิรูปการศึกษาต้องทำหลายด้านกระทรวงศึกษาเสนอนโยบายไป8ข้อซึ่งผมจะไม่ขอพูด ใน สาระสำคัญของทั้ง8ข้อนี้ ใน8ข้อที่จะปฏิรูปการศึกษานี้ เรื่องที่จะเกี่ยวข้องอย่างมากกับงานในวันนี้พรุ่งนี้ ที่จะมีใน2วัน ก็คือการ ปฏิรูป การเรียนรู้ปฏิรูปการศึกษา ทั้งระบบอย่าง เชื่อมโยง สัมพันธ์กัน หัวข้อที่ให้ผมมาพูดคือปฏิรูปการเรียนรู้ให้สัมพันธ์เชื่อมโยงกันทั้งระบบ นี่เป็นนโยบายข้อที่1ใน8ข้อ ก็อยากจะเรียนต่อท่านทั้งหลายว่า ความหมายในเรื่องนี้คืออะไร และจะเชื่อมโยงไปถึงงานในวันนี้อย่างไร เรามีหลักสูตรที่บอกว่า มีกลุ่มสาระการเรียนรู้8กลุ่มสาระ เด็กเล็กๆเรียน8กลุ่มสาระ จะมีเวลาเรียนภาษาไทยให้แตกฉานได้ยังไง ก็เป็นเรื่องเป็นปัญหา อยู่มากพอสมควร เราในหลักสูตรเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ เช่นภาษาอังกฤษเป็นต้น บอกว่า เด็ก จะต้องเรียนแล้วสามารถจะสื่อสาร ใช้ภาษาในการสื่อสารได้ แต่ในโรงเรียนส่วนใหญ่ของประเทศเรา เรียนกันเป็น10 ปี ไม่มีวิชาสนทนา เด็กเรียนแล้วจะสื่อสารได้อย่างไร อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างหลักสูตรกับการเรียนการสอน ต้องมาค้นคว้าว่าปัญหาอยู่ที่ไหนหรืออยู่ที่ไหนบ้าง และจะแก้ทั้งสองอย่างได้อย่างไร การเรียนการสอน มีหลายๆเรื่องมากที่จะต้องปรับ ว่าเมื่อมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่สอดคล้องกันแล้ว ถ้าการทดสอบวัดผลเป็นการทดสอบวัดผลไปในอีกเรื่องหนึ่ง ไม่สอดคล้องเท่าที่ควรกับหลักสูตรและการเรียนการสอน ผู้สอนผู้เรียนก็จะไม่สนใจสิ่งที่อยู่ในหลักสูตรและสิ่งที่มีการเรียนการสอนกันอยู่ในห้องเรียน เพราะต้องไปทำข้อสอบให้ได้การทดสอบวัดผลจึงจะต้องมีการมาทั้งพัฒนาให้ได้มาตรฐาน ทั้ง พัฒนาให้มีความสอดคล้องกับหลักสูตรการเรียนการสอน และการทดสอบวัดผลนั้นต้องหวังที่จะทำให้ เป็นเครื่องมือในการที่จะมากระตุ้นส่งเสริมทำให้เกิดการเรียนการสอนที่ดีขึ้นทำให้เกิด หลักสูตรที่ดีขึ้นและทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นทดสอบวัดผลนี้มีสทศ.เกิดขึ้นมี โอเน็ต เกิดขึ้น ซึ่งก็จะต้องทั้งพัฒนาต้องทำให้เชื่อมโยงกับหลักสูตรการเรียนการสอน ยังมีการทดสอบวัดผลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่จะต้องดูแลให้เกิดความเชื่อมโยงกันก็คือระบบการคัดเลือก บุคคลเข้ามหาวิทยาลัย ถ้าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยใช้ข้อสอบนอกหลักสูตรเสียมาก ทั้งครูนักเรียนและผู้ปกครองของเด็กชั้นมัธยมปลาย จะไม่สนใจการเรียนในโรงเรียน หรือจะสนใจน้อยเกินไป และการที่เราจะปฏิรูปการเรียนการสอนทั้งหมดนี้ ก็จะไม่เป็นประเด็นที่ ผู้เกี่ยวข้องจริงๆให้ความสนใจเพราะต้องไปสนใจว่าจะตอบข้อสอบทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยซึ่งเป็นข้อสอบนอกหลักสูตรได้อย่างไร นี่ก็ต้องมีการ พัฒนาไปด้วยกันให้สอดคล้องกัน ขณะนี้ทางสพฐ.คิดอยู่บ้างแล้วแต่ว่าผมกำลังคิดว่าจะจัดหารือระหว่างสทศ สพฐ.กับ องค์กรอื่นที่เกี่ยวข้อง ก็คือองค์กรที่จะต้องใช้การ มีการทดสอบอยู่ เกี่ยวข้องกับการ ทั้งทดสอบเองและทดสอบกลาง คงจะต้องมา คุยกัน เพื่อ ให้เกิดความร่วมมือแลกเปลี่ยนความเห็นและร่วมมือ ซึ่ง ในการทำงาน ของแต่ละส่วนให้ ประสาน ส่งเสริมกัน แต่ว่าโดยทิศทางก็คือ ต้องส่งเสริมให้มีการทดสอบกลางที่มีมาตรฐาน และ สามารถจะครอบคลุม วิชาต่างๆได้ มากขึ้น แล้วก็ยังจะต้องมาคิดเรื่องการทดสอบที่ สามารถจะวัดผล การพัฒนา ในด้านการคิดวิเคราะห์หรือคุณลักษณะอื่นๆบางท่านไปเข้าใจว่าการทดสอบวัดผลก็จะได้แต่ความรู้ตามที่เรียน แต่ว่าการทดสอบที่ดีเนี่ยมันสามารถจะวัดผลในเรื่องการคิดวิเคราะห์ได้ เช่น การวัดผลของพิซซ่า เป็นการวัดผลที่เป็นที่ยอมรับว่าเขาไม่ได้วัดความจำ ไม่ได้วัดว่า เรียนอะไรไปบ้าง แต่เขาวัดความสามารถในการคิดวิเคราะห์เขาก็สามารถทำได้ เรื่องสำคัญมากมาอยู่ที่เรื่องคิดวิเคราะห์ กระทรวงศึกษาบอกว่าเราจะยกระดับอันดับ ในพิซซ่า ของประเทศไทยขึ้นให้ได้ ใน2 ปีข้างหน้าในการวัดผลปีอีก2 ปีข้างหน้า เรื่องนี้ก็มีการที่จะมาแสดงกันในวันนี้แล้วก็จะมีการทำเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง ผมพูดกล่าวย่อๆว่า ทำไมพิซซ่าคืออะไร พิซซ่าเริ่มต้นมาจากให้นักวิทยาศาสตร์ มาช่วยคิด วิธีวัดผลเด็ก นักวิทยาศาสตร์มาช่วยนักการศึกษาคิด และที่ทำเป็นการอ่านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เขาบอกว่าทั้งหมดนี้ถอดออกมาได้คำเดียว คือคิด เพราะฉะนั้นเรื่องคิดวิเคราะห์คือเรื่องที่ทั่วโลกนัก องค์กรต่างๆที่ทำเรื่องการศึกษา องค์กรแบบสหประชาชาติยูเนสโก ล้วนแต่ให้ความสำคัญทั้งนั้น การทดสอบของเราก็จะต้องพัฒนาไปสู่ในทิศทางนั้นด้วย มันก็จะแก้ปัญหาเรื่องว่าการทดสอบวัดผล วัดแล้วเด็กจะมุ่งแต่ไป อ่านหนังสือจำให้ได้มากๆก็จะไม่ใช่อย่างนั้นนะ และที่สำคัญคือการทดสอบ กลางที่จะทำหวังผล เพื่อให้เกิดการนำเอา ผลสอบ มาวิเคราะห์มาประเมินเพื่อปรับปรุงการจัดการศึกษาโดยรวม และเพื่อให้โรงเรียนและครู สามารถที่จะนำเอาผลสอบ ไป วิเคราะห์และปรับปรุงการเรียนการสอน สำหรับเด็กสำหรับผู้เรียน ทั้ง สำหรับเด็กทั้งห้องและสำหรับเด็กแต่ละคน อันนี้เป็นเรื่อง ความรู้ประสบการณ์ของหลายประเทศที่ใช้การทดสอบวัดผล มาเป็นประโยชน์ต่อการ พัฒนาการเรียนการสอน ก็ต้องมุ่งไปในทิศทางนี้ เวลานี้ที่คุยกันก็มีความเข้าใจร่วมกันพอสมควรแต่ในทางปฏิบัติที่จะมาวางแผน ใครจะออกข้อสอบอะไร ถ้าสพฐ.หรือการโรงเรียนต่างๆเอกชนด้วย ควรวัดผลกี่ชั้นแน่วัดผลวิชาอะไรบ้างวัดผลเทอมปลายอย่างเดียวหรือเทอมกลางหรือ อะไรอีกหลายอย่างเนี่ยนะครับก็ เป็นเรื่องที่ทางวิชาการ ฝ่ายวิชาการต้องคุยกัน สุดท้ายแล้วการปฏิรูปการศึกษาจะเกิดผลเป็นจริงเป็นจังได้ ก็ต้องอยู่ที่ห้องเรียน ใช้คำว่าสุดท้ายหมายความคิดอะไรต่างๆแล้วก็ตาม ถ้าจะเกิดผลวัดกันได้ว่าเกิดปฏิรูปการศึกษาหรือไม่ก็อยู่ที่ห้องเรียน ห้องเรียนก็คือเรื่องของการเรียนการสอน บทบาทของครูจึงต้องเปลี่ยนไป จะตั้งคำถามอย่างไรจะส่งให้เสริมให้เด็กคิดอย่างไร จะสอนกันอย่างไรในโลกที่ปัจจุบันเด็กมีความสามารถที่จะหาข้อมูลได้ แต่คำถามใหญ่คือ จะทำให้เด็กคิดได้อย่างไร